สวัสดีครับ วันนี้ทาง WFI นะครับ World Financial Investment ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้กลับมาวิเคราะห์ให้ แฟนคลับ ของช่องนะครับ ได้รับชมการวิเคราะห์ของทองคำนะครับ ซึ่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมก็ได้ ทำคลิปคลิปหนึ่ง ที่แจ้งข่าวไว้ว่า ทองคำนั้นจะ มีโอกาสร่วงลงนะครับ กลับไปดูคลิปย้อนหลังได้ เมื่อสักวันอังคารพุธหรือพฤหัสนี่แหละครับที่ผมทำและวันศุกร์ ราคา ทองคำเนี่ยก็ร่วงลงมาอย่างกระทันหันแรงเลยทีเดียวนะครับ แล้วตอนนี้ทองคำณเวลานี้ก็คือวันที่ 4 กุมภานะครับ เวลา 22:54 น.ช่วงค่ำนะครับ ทองคำอยู่ที่ระดับ 4,940 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าตรงนี้ เป็นกราฟช่วงที่ทองคำอยู่ขาลงนะครับ นี่คือ time frame 4 ชั่วโมง ใน time frame day ก็คือ เราเห็นทองคำจากที่ราคา ในจุดสูงสุดที่ 5,587.62 US ดอลลาร์นะครับ แล้ว ช่วงวันที่ วันจันทร์ วันศุกร์ก็วันภายในวันเดียวก็ร่วงลงมาถึง 4,350.83 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แล้วปัจจุบันก็มาอยู่ที่ 4,000 ประมาณสัก 4,946.3 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงกันนะครับ ใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงเนี่ย กราฟก็จะอยู่ในช่วงขาขึ้นอยู่ แต่ใน time frame ก่อนหน้านี้ ที่เป็น time frame ที่ 4 ชั่วโมง กราฟก็กำลังที่จะ ร่วงลงมานะครับ เพราะผม คิดว่า ตรงนี้เนี่ย แท่งเทียนพวกสีแดงพวกนี้อาจจะขึ้นหรือลงอยู่ในแนวขาลง แต่ก็จะขยายตรงเส้นเลือดหรือ channel ตรงนี้นะครับ ให้มันกว้างขึ้น ก็อยู่ในช่วงขาลง แล้วเราก็สามารถวิเคราะห์ได้จาก Stoch RSI นะครับ ที่ ทั้งเส้นสีเหลือง ที่เป็นตัว Stoch RSI ที่ค่าต่างกันมันก็อยู่ในแนวโน้มขาลงเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำใน time frame 4 ชั่วโมง ก็เป็นไปได้สูงว่าจะอยู่ในช่วงขาลง ส่วนในช่วง day ผมก็วิเคราะห์ว่า ทองคำอาจจะ ลงมาอีกนะครับ เพื่อขยายตัว Channel หรือช่องตรงนี้ให้กว้างขึ้น เพราะตรงนี้มันถูกขยายแล้วด้านบนด้านล่างใช่ไหมครับ เป็นไปได้ว่า ทองคำจะร่วงลงมาอยู่ที่ต่ำกว่า 4,555 เส้นสีขาวนี้นะครับ นี่คือ time frame day ส่วนตรงนี้คือ time frame week นะครับ week เนี่ย ก็ คิดว่าจะอยู่ในช่วงขาลงอีกเช่นกันนะครับ เพราะเราซูมเข้าไปอีก นี่นะครับ กราฟ แท่งเทียนต่อไปเนี่ยในอีกอาทิตย์หนึ่งอาจจะ เป็นสีแดงก็ได้เพื่อที่จะให้ตรงเส้นเลือดหรือ channel ตรงนี้ช่องว่างตรงนี้ขยาย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ หรือสีแดงจะลงมาแตะ แท่งเทียนสีแดงอาจจะลงมาแตะตรงจุดของ channel สีแดงช่วงนี้นะครับ ตาม mouse pointer ของผม ส่วนใน time frame month เนี่ยเป็นไปได้สูง อีกเช่นกันว่าทองคำจะอยู่ในช่วงขาลง อาจจะ ลงมาแตะตรงเส้นสีแดงส่วนล่างนี่นะครับ แล้วผมก็ได้ขีดเส้นที่เป็นแนวรับ คาดว่าทองคำจะร่วงลงมาที่ 3,576.2 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ เป็นไปได้ใน ช่วง พฤษภานะครับ ช่วงพฤษภาจะอยู่ช่วงนี้ ว่าทองคำอาจจะร่วงลงมาตรงนี้ แล้วเป็นจุดต่ำสุดที่ผมคาดว่าเป็นจุดต่ำสุด ตั้งแต่บัดนี้หรือช่วงปี 2026 นี้เป็นต้นไปทองคำจะ อยู่ใน ราคาที่ต่ำสุดที่ประมาณ 3,587 หรือประมาณ 3,600 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ และหลังจากนั้นทองคำจะขึ้นยาวเลยครับ นับจาก พฤษภาหรือมิถุนายน ในปีนี้ก็คือ 2026 นะครับ ก็เป็นไปได้ว่าทองคำจะมาตกอยู่ที่ 6.2 US ดอลลาร์นะครับ ไม่ต่ำกว่านี้แล้ว ผมคาดเดานี่เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จาก จุดตรงนี้ เพราะ ทองคำอาจจะร่วงลงมาอยู่ตรงจุดนี้ที่ต่ำสุด เราก็ดูได้จากซิกแซกตรงนี้นะครับ นี่เป็นเส้นซิกแซกที่ทองคำอาจจะร่วงลงมา แล้วก็ทะยาน ไปถึง 6,000 หรือ 7,000 ภายในสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้านะครับ อันนี้คือบทวิเคราะห์ของ Time Frame ในระยะ 1 เดือนนะครับ Time Frame 1 เดือน ส่วน Week เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะอยู่ในช่วง Sideway นะครับ ส่วน Day Time Frame ก็อยู่ในช่วงทั้งขาลงและขาขึ้นอีกเช่นกัน แต่ก็ คงยังไม่ขึ้นนะครับ ทองคำอาจจะมีสิทธิ์ร่วงลงมาที่ 3,500 กว่าหรือ 3,600 นะครับ ก็ระมัดระวังในการ กดเล่นด้วยนะครับ ต้องมี stop loss นะครับ ก็ time frame ในช่วง1ชั่วโมงเนี่ย ปัจจุบันก็อยู่มา เป็นขาลงนะครับ ที่ 4,910 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ ก็เป็นไปได้ว่ามันจะขึ้นอีกนะครับ ช่วงนี้สำหรับ time frame 1 ชั่วโมง ส่วน time frame 4 ชั่วโมง เป็นไปได้ว่าขึ้นอีกสักพัก แล้วมาแตะตรงสีแดงแล้วก็ร่วงลงมาอีกนะครับ time frame สีแดง4 ชั่วโมง time frame day นี่ก็อาจจะร่วงลงมาแล้วก็ขึ้นไปอีก นะครับ แล้วก็ร่วงลงมา ครับ วันนี้ผมขอหยุด หรือจบการวิเคราะห์ทองคำ สำหรับภายภาคหน้าก็คือ 2-3 เดือนหลังจากนี้ก็คือช่วงพฤษภาจะอยู่ในช่วง ที่ทองคำนั้นอยู่ ในราคาที่ต่ำสุดนะครับ ที่ เราไปดูใน time frame week ก็คือ เป็นมันนะครับมัน time frame มันนะครับ ที่ผมขีดไว้ตรงนี้ 3,576 หรือประมาณ 3,600 นะครับ ราคาทองคำจะอยู่ประมาณนี้ ก็ยังไงก็ต้อง วิเคราะห์และ ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม แล้วก็ stop loss ด้วยอย่า เราต้องอย่าโลภมากนะครับ ขอบคุณมากครับ